น้ำด้วยนะครับ เตรียมมาเติมน้ำด้วย
ภาพแห่งความงดงามภาพแห่งความประทับใจ
พนักงานผู้ชายนะฮะผู้ชายผู้หญิง
นะครับ
เอาน้ำไปเติมด้วยนะครับน้ำ
พรจาก คุณพ่อคุณแม่คุณตาคุณยายตัวแทนของชุมชนนะครับก็ ขอให้มีแต่ความสุขความร่มเย็นนะครับนำความร่มเย็นนี้ น้องสนิทเก้าและสายลมหมู่10ครับ วันนี้เรามารวมน้ำใจรวมพลังยิ่งใหญ่นะครับมา พระพุทธรูปนะครับได้ มีความร่มเย็นมีกลิ่นหอมนะครับขจรกระจายไปทั่ว นะครับให้ มีการ ครับเสร็จแล้วก็
ขออนุญาตประกาศนะครับทีมที่ได้
ขึ้นเอาไปให้จดเลยยืนขึ้นครับคุณยายครับ ร่วมอนุโม สาธุครับสาธุเอาปัจจัยให้คุณยาย ปัจจัยคุณยายเอาอีกเอาอีกแม่ สาธุ หมู่ที่นั่งอยู่นี่ให้น้อยสุด88 ปีอย่างไหนให้เราเด้อ แต่ว่าเวลามวนเราขอแถมเขาว่าซื่อๆแต่ว่า ครับก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกคนทุกท่านครับ
การท่านนายกพร้อมด้วยทีมงานได้ให้โอกาสหลวงพ่อมาพบกับโยมวัยเดียวกัน
ปมาททานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อิมานิปัญจสิกขาทังสมาธิยามิ
อาทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะ
ผู้สูงอายุสุขภาพดีนะครับ มั่นใจเข้มแข็งครับ มองไปข้างหน้าครับยิ้มสวยๆ ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับได้นำไปให้ลูกหลานได้ชมนะครับภาพ ที่ระลึกของการแสดงความดีนะครับผู้สูงอายุสุขภาพดีหมู่ที่2ครับนายศูนย์หวังผลครับ ขอบคุณท่านบุญเทพสอแสงท่านนายอำเภอจอม
เพื่อเป็นการ ต้องดูแลและเอาใจใส่ให้มีสุขภาพที่ดีทั้งกายและจิตใจ มีผู้สูงอายุเป็นจำนวนมาก ซึ่งบุคคลเหล่านี้เป็น ทรัพยากรบุคคลนายกองค์การบริหารส่วนตำบลหนองสนิท รู้สึกเป็นเกียรติอย่างยิ่งที่ท่าน
และลำดับต่อไปจะได้เชิญท่านประธานในการจัดงานในวันนี้โดยท่านสมจิต